รู้ป่ะว่ามีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ภูเก็ต ห้ามใครขุดขึ้นมาดูเลย เพราะคนลองขุดเคยมีอันเป็นไปจริง ๆ นะ เล่าว่าแต่ก่อนมีเด็กเลี้ยงควาย ผูกควายกับแท่งทองกลางทุ่ง พอเช้ามา ควายดันตายแบบไม่มีเหตุผลทำให้ชาวบ้านเริ่มระแวงกันทั้งหมู่บ้าน จนคืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งฝันเห็นเทวดามาบอกว่า แท่งนั้นคือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ให้สร้างวัดประดิษฐาน แต่ห้ามขุดขึ้นมาทั้งองค์เด็ดขาด แต่ก็มีคนไม่เชื่อ แอบลองขุด พอเสียมกระทบองค์พระปุ๊บ ก็ล้มป่วย อุบัติเหตุไม่หยุด ชาวบ้านเลยหยุดทันที ทิ้งไว้ให้โผล่แค่ครึ่งองค์อย่างที่เห็นทุกวันนี้ ทุกวันนี้วัดพระทองเลยกลายเป็นอีกแลนด์มาร์คดังของภูเก็ต คนแห่มาขอพร ดูองค์พระผุดที่โผล่ขึ้นมาจากดินแบบจริงจังกับตา ฟังแล้วรู้สึกไหมว่า